ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรา มาอยู่ที่ตลาดน้ำไทรน้อยนะครับ ตลาดน้ำไทรน้อย ตลาด ตลาดน้ำไทรน้อย วัดไทรใหญ่นะครับ นะครับ ตลาดน้ำไทรน้อย วัดไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเดิน เข้าไป ในตลาดกันครับ ว่าในตลาดนี้มีอะไรบ้างนะครับ เนี่ย มาเดิน นะครับ ตลาดน้ำไทรน้อย วัดไทรใหญ่ นะ นี่เราเดินเข้ามา เนี่ย โอ้เนี่ยมีอาหารเยอะแยะหมดเลยครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ริมน้ำ มีที่นั่งกินนะครับ นี่ก็จะขายของเยอะแยะไปหมดครับหลากหลาย นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ตลาดน้ำจะมีขายเฉพาะวัน เสาร์อาทิตย์นะครับกับวันหยุด นะครับ เห็นบรรยากาศ ตลาดกว้างมากใหญ่มาก นะครับ มีขายทุกอย่างเลยครับเนี่ย นี่ครับกุ้งทอด นี่ครับ ซื้อของแล้วมานั่งกินครับข้างนึงก็มีแพ ครับเดี๋ยวเราดู นะครับโอ้โหมีปลาเต็มเลยครับ ให้อาหารปลาเลย เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆกันครับ นี่ก็ยังเป็นช่วงเช้าคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ นะครับอันนี้ขนมกล้วยช่ายครับ ขนมกล้วยช่าย อืมมีของเยอะแยะครับตอนนี้เราเดินมา เราเดินมาด้านในครับเนี่ย ผมมีของขายเยอะแยะหมดครับนี่ครับ โอ้นี่นี่ อืม นี่มีกะละแมนะครับกะละแมเขาย้อย นี่นี่กะละแม นี่ขนมหม้อแกงครับขนมหม้อแกง กะละแมเขาย้อยครับนี่ครับ กะละแมเขาย้อย นี่ นี่เราเดินออกมาโซนนี้ครับ โซนนี้ก็จะมีร้านอาหาร นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมน้ำนะครับ นี่ อืมเราก็เดินดูไปเรื่อยๆครับดูครับ อืมดู นี่มีขายของกินตลอดทางครับนะครับ คนก็เยอะอยู่นะ นะครับ อันนี้น่าจะสร้างอะไรใหม่ครับนี่ครับนี่ดู นี่โอ้สร้างเป็นเรือนไทยหรือเปล่าครับเนี่ย ครับ อืมก็จะประมาณนี้นี่ครับ อืมเดิน เดินมาแถวนี้น่าจะเป็นที่จอดรถนะครับเนี่ย ร้านอาหารเยอะแยะหมดเลย อืม นี่ครับออกมาด้านนี้เป็นที่ มีที่ขายของ พืชผักผลไม้ นะครับอืม ก็จะประมาณนี้ มีขายทุกอย่าง ด้านในก็จะขายของกินนะ ครับ นี่ ด้านนอกก็จะมีพืชผักชาวบ้านเอาของมาขาย นะ ดูบรรยากาศรวมๆนะครับ อืมดูสิครับมีของขายทุกอย่างเลย ครับ อืม ครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ คนก็ เริ่มมากันเรื่อยๆนะครับ ร้านเยอะแยะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อนครับ เข้าไปด้านในกันต่อ ครับตอนนี้เราเดินกำลังจะเดินขึ้นสะพานแขวนนะครับ นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามสะพานแขวนมา เก็บบรรยากาศ โอ้ มีเพิกผักเต็มไปหมดเลยครับนี่ครับ พืชผักเต็มไปหมด ครับเดี๋ยวเราเดินไปด้านล่างครับ ดูกันว่า ตลาดฝั่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไปครับไปดูกัน โอ้นี่ก็จะมีเสียงเพลง เสียงดนตรีเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับ นี่ดู อันนี้เป็นกล้วยทอด เออนี่กล้วยทอดอยู่นี่ กล้วยทอดตลาดดังๆนะ นี่ครับ น่ากิน มากครับ ครับไป เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อครับ เดี๋ยวเดินมาด้านในตอนนี้ต่อไปครับ ครับ อันนี้ด้านนี้คนก็จะเยอะ นี่ครับก็จะมีของขายเยอะแยะหมด มีทุกอย่าง ตลาดค่อนข้างใหญ่ครับ โอ้นี่ขนมนี่ของหวานครับเนี่ย ของหวาน เราเดินดูไปเรื่อยครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อย ขนมบ้าบิ่นครับเนี่ย ขนมบ้าบิ่นน่ากินมาก โอ้ มีสองฝั่งเลยครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีครับนี่ ขนมบ้าบิ่นครับนี่ครับ โอ้มีทุกอย่าง นะ โอ้อันนี้ก็เป็นปลา มีปลาเลยครับ มีสองฝั่งนะครับ ตลาดใหญ่นะครับ โอ้นี่ของหวานนะครับนี่กล่องละห้าสิบนะครับ แม่เจริญขนมไทยโบราณครับนี่ครับ แม่เจริญขนมไทยโบราณ โอ้นี่ของดองครับนี่ของดอง โอ้น่ากินมากเลยครับดูครับ โอ้ อืม ครับ มีทุกอย่างครับ โอ้นี่กล้วยทอดนี่ครับทอดกันใหม่ๆเลย ครับอืม โอ้ นี่นี่ข้าวเม่าด้วย โอ้ โหนี่ครับ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆครับ เราก็เกรงใจ <laughs> คนเขาเดินเยอะ เราจะไม่เน้นนะครับ ไม่เน้นร้านใดร้านหนึ่ง ดูภาพรวมๆครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ ข้ามไปวัดไทรใหญ่ครับ นะ นี่ครับดูนะครับมีทุกอย่างครับ โอ้ มีทุกอย่าง ตอนนี้ ก็จะมากันเรื่อยๆครับเนี่ย คนก็จะมากันเรื่อยๆดูดูของกิน โอ้ อืม มีทุกอย่าง นี่ โอ้ผักกาดผักคะน้า ร้านลุงตี๊ดครับร้านลุงตี๊ด <laughs> ร้านลุงตี๊ด นี่อันนี้ก็เดินออกไป ทางวัด อันนี้
ถ้าปู่อารมณ์ดีนะ
อันนี้เดินข้ามสะพานนะครับเดี๋ยวเราไปดูเก็บบรรยากาศ นะครับอืมอันนี้ก็จะเป็นแพ นะครับ อืม โหนี่เดินยาวไปนู่นเลยนะครับเนี่ย ครับ โหนี่ก็จะมีแพอีกนะครับเนี่ย นี่อันนี้ก็จะอยู่ติดถนนนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองเดินไปดูด้านใน
ของรถฮอนด้าแจ๊ส สีฟ้านะครับทะเบียนนอเน
นะครับ
ชอเชยนะครับ
นี่ครับวัดไทรใหญ่ครับมีทางเข้าวัดไทรใหญ่
พอพานเก้าศูนย์สามกรุงเทพมหานครครับท่านช่วยขยับรถ
ครับ ครับ
หน่อยนะครับโดยจะท่านขวางทาง
เราเดินต่อครับเดินต่อ
เข้าออกอยู่นะครับ
นี่ครับโอ้โห
เจ้าของรถฮอนด้าแจ๊สสีฟ้านะครับทะเบียนชอเชย
อืม โอ้เสียงก็จะดังหน่อยนะครับ นี่มีขนมนะครับ
พอพานเก้า
นี่ มีของหวานนะครับ
ศูนย์สามนะครับกรุงเทพมหานครของลอตเตอรี่
โอ้นี่แหนงหมูแกงใต้ นี่
ก็เดี๋ยวจะเข้าพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
โอ้นี่ครับนี่ก็เป็นทางออกไปวัดได้เหมือนกันนะ
ครับเราต้องขอความกรุณานะครับท่านที่
โหนี่ห่อหมกปลาช่อนครับ
ขายลอตเตอรี่นะครับ
ห่อหมกปลาช่อนเจนุช
ก็จะเข้าท่านแต่
โอ้นี่ก็ร้านเป็ดเหมือนกันครับนี่
เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ครับ โอ้มะม่วงก็มี มีหมดทุกอย่างครับที่นี่ นะครับ ปลาน่ากินมาก โอ้มีทั้งมีทั้งสดมีทั้งแห้งครับ <laughs> เออนี่ร้านป้านงเยาครับนี่ครับ
ก็ จะขอบคุณสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่
ร้านป้านงเยา
ได้วางขายสินค้านะครับชั้นสามศาลานะครับเมื่อช่วงเช้าหรือช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงนี้
นี่ครับ วันนี้เราเดินลอดใต้สะพานมานี่ นี่ครับโหน่ากินมากครับนี่
ดูแล้วไม่มีเลยนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยแต่ตอนนี้
นี่ครับ โอ้ นี่ครับ
นะครับก็มีคน้วางขายนะครับก็ถือว่า
โอ นี่ครับ ใหม่ๆเลยขนมนางเล็กนะครับ
เดี๋ยวทาง
นะ
ด้านในวัดนะครับเขาออกมา
นะ โอ
ให้ท่าน
้ โอ้
วางขายให้ได้
ส้ม นี่ครับอันนี้ก็จะเดินลงไปได้ครับเนี่ย
เพื่อให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ท่านที่จะเดินทางมาวัดไทรใหญ่ได้นั่งพักนะครับได้วางสิ่งของที่เขาซื้อเขาหา
ไปสั่งอาหารกินได้นะครับ นี่ก็เป็นแพเหมือนกันนะครับ นะครับ
นะครับตลอด้จนจะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด
โอ เดี๋ยวเราเดินต่อดีกว่าครับอันนี้เป็นแพลงไปกินอาหารข้างล่างครับ
ทำความสกปรก ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น
นะครับ
ต้อง
อืม
วางขายไม่ได้นะครับท่านซาร่านะครับมีคนตรวจนี้นะครับเราแจ้งไปแล้วเดี๋ยวทางวัดเขา
อืม นี่ครับ นี่น้ำพริกก็มีครับโอ้โหน้ำพริก
ออกมาให้ครับห้ามกวนเขานะครับ
เยอะแยะมากเลย นี่น้ำพริกน้ำพริกเยอะแยะมากเลยโอ้โหมีหลายอย่าง <laughs> นี่ครับของหวาน ขนมของหวานก็มีครบหมด โอ้โหนี่เราเดินมาทะลุด้านนี้แล้วขนมโอ้น่ากินมากร้านร้านป้าชุน โอ้ โหนี่ลูกชิ้นครับลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาเส้นนี่ครับดูครับ โอ้เดี๋ยวเราออกมาดูนิดนึง นะครับ เดินมาตรงนี้ก็จะเดินออกไปได้ใครที่ไม่มีรถมานะครับ นี่ครับ ก็จะนั่งรถ นั่งรถ เออสองแถวรถตู้มานะครับ นะครับ นี่ อืม นี่ครับ นู่นเดินไปนู่นเราข้ามสะพานไปที่อันนี้เป็นตลาดข้างบน เออ เป็นตลาดข้างบนไม่ใช่ตลาด ริมน้ำครับ <laughs> ครับ โอ้ โหนี่ครับ โอ้นี่ก็จะมีของขายเยอะแยะเหมือนกัน มีทั้งขายพันไม้ นะครับ อืม อืม เราดูภาพกว้างๆไปก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ อืม อืม เยอะครับ เยอะมากมีขายทุกอย่าง ครับ เดี๋ยวเราพาเดินออกไปด้านนี้นิดนึง ของก็จะมีหลากหลายครับ กว้างครับ อันนี้เราก็ดูประมาณนี้ คร่าวๆนี่นี่อันนี้ขายผลไม้ มีส้มมีองุ่น อืม อืม น่ากินมาก นี่ครับเดินมาตรงนี้ก็จะมาออกตรง จะเห็นวัดไทรใหญ่ครับนี่ครับ นี่ด้านนู้นเราก็จะเห็นอุโบสถวัดไทรใหญ่ครับ ครับ อืม แล้วก็โอเค นะครับ ประมาณนี้ นะครับ มีของขายทุกอย่างครับนี่ครับ มีของขายทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราเดินวนไปด้านข้างในนิดนึง นี่อันนี้ก็มีขายเสื้อผ้านะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตลาดน้ำไทรน้อย วัดไทรใหญ่นะครับ นะครับ ตลาดน้ำไทรน้อย วัดไทรใหญ่ จะเป็นคนละส่วนกับตลาดน้ำไทรน้อย วัดไทรน้อยนะครับ นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ครับ แอดมินก็ขอปิดคลิป ตลาดน้ำไทรน้อย วัดไทรใหญ่ก็ประมาณแค่นี้นะครับ ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องลุงกับป้าพาแต่ทำด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันคลิปใหม่ ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ครับ สวัสดีครับ